สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่อง Milanta learn life นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map หอคอยผลไม้นั่นเอง เราจะมาเป็นผู้พิชิตหอคอยผลไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้สร้าง map เนาะ ผู้สร้าง map หรือเปล่าเนี่ยเพราะเราอ่านชื่อไม่ออกนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า map นี้นะคะ มันก็ไม่ได้ยาวมากนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลย โดยหอคอยนี้นะคะเขาก็จะแบบแบ่งเป็นชั้นชั้นชั้นแบบนี้นะคะเนี่ย ชั้นหนึ่งก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะแต่เราไม่รู้ว่าชั้นนี้คืออะไรเพราะว่าเราก็อ่านภาษาเกาหลีไม่ออกเหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันขึ้นไปยืนข้างบนได้ด้วยอ่ะโอเคไปเริ่มกัน แบบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเล่นมากเลยแล้วก็แนะนำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็แบบจะกระโดดแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้แบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะกระโดดไปตรงๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่แสดงว่าด่านนี้เป็นด่านสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ กระโดดดีๆด้วยนะตรงนี้ ตรงนี้ก็แบบยังชิวๆอยู่นะ แบบนี้แบบเขาอาจจะแบบแรกๆก็แบบอ่ะเดี๋ยวนะตกทุกคนแค่เริ่มก็ตกแล้วอ่ะไม่เป็นไร เล่นใหม่ ก็หวังว่าคลิปนี้ความยาวมันจะไม่เกิน10นาทีนะคะเพราะว่าแบบมันง่ายมากถ้าสมมติว่าเกิน10นาทีแสดงว่าเราเล่นแย่มากเลย อ่ะเล่นกันต่อ เราอะชอบกินสตรอเบอรี่นะแบบมันอร่อยมาก แต่เรายังไม่เคยกินแบบสตรอเบอรี่ที่แบบมันมาแบบเป็นของเกาหลีญี่ปุ่นเลย แต่ส่วนใหญ่สตรอเบอรี่เขาจะปลูกกันที่ภาคเหนือนะเพราะว่าแบบสตรอเบอรี่ต้องการความเย็น อันนี้เป็นลูกอมเป็นอมยิ้มนะคะ โอ้โหเมื่อกี้เกือบแล้วเนาะ อันนี้เป็นบอลกลมๆ ต่อไปเป็นด่านสีเหลืองสีเหลืองเป็นไรกล้วยเหรอ อ่ะไปกันต่ออ๋อไม่ใช่กล้วยมันคือสับปะรด คือตรงนี้จะต้องแบบระวังนิดหน่อยนะคะถ้าสมมติเรากระโดดไม่ดีนะคะเราก็อาจจะแบบตกลงไปก็ได้นะแต่ว่าแบบมันไม่ใช่อุปสรรคของเราไปกันต่อ ตรงนี้แบบเป็น ลูกบอลสีเหลืองๆเนาะเป็นแบบเรืองแสงด้วยเฮ้ยมันสวยนะถ้ามองจากตรงนี้เหมือนแบบเป็นสะพานทอดยาวมาวิเท่เท่เฮ้ย ห่วงยางสับปะรดอันนี้ใครเคยใช้บ้าง เรายังไม่เคยใช้เลยนะแต่ว่ามันน่ารักอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่านไม่ออก ไม่เป็นไร กระโดดหลบเลเซอร์ คือ map tower พวกเอาโดนเลเซอร์เฉยเลยคือ map tower พวกนี้นะ คะ มันจะดีตรงที่ว่าแบบ คือเลเซอร์เนี่ย ถ้าเราโดนแบบเลือดมันก็แค่ลดเฉยๆนะคะ มันไม่เหมือนแบบ map พวก obby นะที่แบบเราโดนแล้วแบบเราจะตายเลย แต่ว่า map พวก tower นี้มันไม่มีจุด save เนาะ แต่พวก obby มันจะมีจุด save ให้เราแต่ละด่าน แต่ว่าบาง tower เขาก็จะใจดีมีจุด save ให้นะ อันนี้เป็นสีชมพู สีชมพู อันนั้นสีแดง อ๋อ โอเค สีชมพูมันก็น่าจะเป็น พีช เฮ้ย พีชน่ารักอะดูดิ พีชมันเหมือนแบบ มันเหมือนก้นเด็กอะ <laughs> มันน่ารักอะตรงนี้ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน กระโดดไป กระโดด กระโดด โอ้โอ้เลื่อนรถ กระโดด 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 อ่ะ ตอนนี้เป็นเหมือนแบบเป็นจุดที่แบบเพิ่มเลือดเนาะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่ารูปทรงกระบอกเนาะ ถ้าแบบเป็นตามเลขาคณิตกระบอก กระบอก เออกระบอก เป็นแบบกระบอกเรืองแสงนะคะ ตรงนี้เป็น คือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เราเรียกว่ากระโดดข้ามกำแพงค่ะ อันนี้ถ้าแบบเป็นมือใหม่เล่นก็อาจจะยากนิดหน่อยนะ แต่ถ้าฝึกฝนไปเรื่อยๆก็จะง่ายเลย โอเค แบบนี้ก็แนะนำให้แบบทุกคนมาลองเล่นกันนะ อันนี้จะเป็นพีชเหมือนกันนะคะ ชั้นต่อไปเป็นชั้นสีม่วง ชั้นสีม่วงเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากองุ่น เราคิดว่าน่าจะเป็นองุ่นนะคะ นี่ อันนี้เป็นน้ำองุ่น น่าจะน้ำองุ่นนั่นแหละ เขาทำได้ไงแบบนี้ มันน่าจะแบบเป็น prop ที่อยู่ในเกมนะคะ อันนี้เป็นลูกบอลกลมๆสีม่วง ข้างนอกเป็นท้องฟ้าสีชมพูนะ น่ารักมาก นี่มีสีฟ้าด้วย แต่ว่ายังอยู่ในหมวดสีม่วงเหมือนเดิมนะคะ นั่นไงเป็นองุ่นจริงๆด้วย โอ้เมื่อกี้เสียวมาก กระโดดไป องุ่นน่ารักเหมือนกันนะ นี่ น่ารักมาก โอ้ my god ก็ยังง่ายอยู่นะคะ เออตกอีกแล้ว ไม่เป็นไร เล่นใหม่ได้ ดีนะมันแบบมันไม่ได้ตกลงไปข้างล่าง ถ้าตกลงไปข้างล่างก็คือแบบงานหนักมากเลย โอเคนะเดี๋ยวเราจะตัดไปตรงที่เดิมที่เราอยู่นะคะ ติ้ง โอเคเรามาถึงแล้วเนาะ ตรงนี้ที่เราอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม อันนี้เป็น เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า รู้สึกเหมือนชั้นต่อไปจะเป็นสีเขียวเนาะ เป็นอะไรได้เนาะ สีเขียวสับปะรดก็ไปแล้วนะ อันนี้เป็นสีแดง ถึงด่านต่อไปแล้วเหรอ น่าจะใช่นะเนี่ย เป็นสีเขียว เราถึงด่านสีเขียวแล้วก็แบบมีสีแดงแล้ว สีเขียวกับสีแดงก็ต้องเป็นแตงโม ใครชอบกินแตงโมบ้าง เราอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ชอบกินแตงโมนะคะ เพราะว่าแบบเม็ดมันเยอะ คือเวลาเคี้ยวๆอยู่แบบมันชอบแบบมีเม็ดมาขัดขวางอ่ะ บางทีกำลังเคี้ยวเพลินๆอยู่อ่ะ ก็จะไปกัดเม็ด นั่นแหละเราก็เลยไม่ชอบ แต่แตงโมไร้เม็ดมันก็มีนะ แต่เราก็ไม่ชอบเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นจานเลยนะ มีหลุมๆตรงกลาง โอเค เหมือนว่ามันจะจบแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าเราถึงขอบแล้วนะ วิโอ้โห เมื่อกี้เกือบง่ายมากเลย ระวังตรงนี้ด้วยนะ ตอนนี้ก็โดดดีๆนะคะ ถ้ามันตกนะคะ ก็จะตกลงไปข้างล่างเลย แล้วก็จะต้องไปเริ่มใหม่หมดเลย ถึงแล้ว อันนี้ we are bulletproof แล้วก็ตัวนี้เป็นภาษาเกาหลี แล้วก็เป็นผู้สร้างแมปนะ ใช่ผู้สร้างแมปหรือเปล่า น่าจะ หรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกเราเห็นผู้สร้างแมปอยู่ข้างล่างนะ แต่มันไม่ใช่3คนนี้ มันมีแค่2คน แต่ไม่รู้ว่าคนไหนนะ แล้วก็เป็นผู้พิชิตหอคอยผลไม้ได้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีทางออกไป ลองไปดูกัน มันเป็นทางไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนแบบ โอ้โห มี tower อีกอันแล้วเนี่ย แต่คิดว่าคลิปเดียวเขาก็คงไม่น่าจะพอ เป็นอะไรอ่ะ Tower Ice Cream ข้างบนอย่าบอกนะว่ามันมีอีกนะตรงนั้นอ่ะ โอเค ถ้าใครอยากให้เราเล่น Tower Ice Cream นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกได้ด้วยนะคะ เราเอาสักประมาณ4คน เอ้ยไม่เอา เอา5คนดีกว่านะ ถ้าสมมติว่ามีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้เราเล่นอันนี้ถึง5คนเราก็จะมาเล่นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ